17 ครึ่งกับ 18 ครับ อันนี้คือขั้นตอนการวัด
ตัด 17 ก่อนเนาะ หรือตัด 18 18
17 ครึ่ง เอาดีๆ นะ 17 ครึ่งนะครับ วัดดีๆ มันมี 17 17.5 เซนกับ 18 เซน แล้วก็ตัวขาเท่าไหร่ ขาเท่าไหร่หัวหน้า ฮะ ขา 22 ใช่ไหมครับ ให้ตัดทีเดียวเพราะว่ามันจะได้ขนาดเท่ากันนะครับ ตัวไหนที่แต่งหัวแล้วก็นะ มาร์กไว้นะครับ แล้วก็กำหนดชื่อให้หน่อย มันจะได้ไม่สับสนนะครับ เวลาเราเอาไม้ไปประกอบนะครับ หรือเอาไปทำงานต่อนะครับ มาสเตอร์บอกตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ให้เรามาร์กแล้วก็เขียนชื่อท่อนนะครับ ว่าขนาดมันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะ ให้เป็นไม้ท่อน A ท่อน B หรือท่อน C นะครับ ขนาดแต่ละอัน แต่ละอันที่ใช้มันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ มันจะได้ไม่สับสนนะ เวลาเราเอาไปตัดนะครับ แสดงว่าอย่างละสี่ท่อนมีความยาวเท่ากับ 3 ขนาดนะครับ ขนาดที่ 1 ก็คือ 17.5 เซนนะครับ ขนาดที่ 2 ก็คือ 18 เซนนะครับ อันที่ 3 ก็คือตำแหน่งขาเนาะ ความยาวมันเท่าไหร่นะ 22 ใช่ไหม เออ อันนี้เราแต่งหัวหรือยังอาจารย์ แต่งหัวหรือยังครับ แต่งแล้ว เออ แต่งหัว ถ้าอาจารย์แต่งหัวแล้ว เวลาวัดส่วนที่ตัด อาจารย์ต้องวัดจากส่วนที่หัวไปหาส่วนที่ตัดครับ เพราะอันนี้มันฉากแล้วไง ส่วนที่เราจะตัดก็คือส่วนที่ยังไม่ได้ เข้าใจไหม เราต้องวัดจากตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราจะไปตัดซ้ำทำไมในเมื่อมันฉากแล้ว ถูกต้องเปล่า เราก็ตัดส่วนที่มันไม่ได้ฉากออก เออ เวลาวัดเอาให้ถูกต้อง หัวหน้าดูดีๆ นะครับ ตำแหน่งไหนที่พี่เขาตัดแต่งหัวให้แล้ว ตัดส่วนที่ยังไม่ได้ฉากออกนะครับ ไม่ใช่ไปตัดส่วนที่เขาฉากแล้วนะ ส่วนไหน ส่วนที่เอาออกคือส่วนที่ยังไม่ได้ฉากนะครับ ไม่ใช่ไปตัดส่วนที่ฉากออกเนี่ย เออ มันก็ซ้ำซากไม่จบสักทีนะครับ เวลาวัดนะครับ ให้ตัดส่วนที่ยังไม่ได้นะ วัดฉากออก เออ นี่อาจารย์วัดแล้วใช่ไหม ขนาดเท่าไหร่ เป๊ะเนาะ เอาแน่นๆ เลยอาจารย์ มันจะได้ไม่เคลื่อน เวลาตัดไม้ทุกส่วนมันจะได้เท่ากัน อย่างงง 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 วัดแล้ว เซนนี่ครับ เป็นเมตรนี่ครับ โอ้ ดีนะที่ยังมาถาม